ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ Topic Pick a Card ของเราคือ Message of Love นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความรักของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ปัญหาความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ที่จุดไหนนะคะ ดูได้ทุกเพศดูได้ทุกวัยนะคะแล้วก็คำแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วแบบรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ต้องขอขมาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ หน้าไพ่นะคะ เป็นเพียงสิ่งที่บ่งบอกว่ามันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วปัญหามันคืออะไร เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่หน้าไพ่แน่นะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะว่า จะตัดสินใจยังไงแล้วก็เลือกทำยังไงนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาอะไรไปตัดสินความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากที่จะตัดสินจริงๆเนี่ยก็ขอให้ไปดูดวงส่วนตัวเอากับพ่อหมอแม่หมอที่คุณคิดว่าเขาถูกจริตกับคุณและสามารถที่จะบอกทุกอย่างได้จริงๆตามที่คุณต้องการนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็น energy โดยรวมเท่านั้นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เราไม่ได้อ่านว่าเป็นคุณหรือเป็นเขานะคะ แต่คือมันเป็นปัญหาตรงกลางระหว่างตัวคุณและตัวเขา เพราะฉะนั้นนะคะจะไม่มีการอ่านแบบเข้าข้างใครเลยนะ มันเป็นปัญหาที่ จำเป็นที่จะต้องแก้ไขและเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดอ่านออกไปแล้วทำร้ายใจใครก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่1นะคะ หรือว่า Four of Mirror Reverse นะ โอเค ขอให้คุณนะคะ ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ดูนะ มันจะมีเงื่อนไขแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ บอกไว้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วทำให้ใจคุณรู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ต้องขอขมาด้วยนะ แล้วแนนก็อ่านไพ่ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นแนนไม่ได้แบบตัดสินใครว่าใครถูกใครผิดนะคะ แต่ว่าอ่านตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใคร มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถยอมรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นแล้วบอกไว้ก่อนนะคะว่า เป็นการอ่านไพ่ตามความเป็นจริง ไม่เอ็นเอียงเข้าข้างใครหรือว่าไม่โทษใครนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับกลุ่มที่1นะ Four of Mirror Reverse ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยซับซ้อนแล้วแบบ เหมือน ไม่ชัดเจนนะคะ มันมีความลังเลโลเลค่อนข้างที่จะสูงอะในกรณีของการที่แบบถ้าบางคนนะคะ สมมุติว่าบางคนมีความสัมพันธ์อยู่แล้วอะ เหมือนมีใครอีกคนเข้ามาทำให้รู้สึกลังเลสงสัยและเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่อะ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้า สมมติว่าคุณคบกันอยู่แล้ว แต่คุณไม่ได้มีประเด็นในการโลเลลังเล ในการที่จะมีคนมาทำให้คุณลังเลอะแต่ว่ามันจะมีการลังเลในเรื่องของการใช้ชีวิต การใช้แบบ ปัญหา การจัดการปัญหาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยแบบทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมี ความโลเลนิดนึงนะคะ อย่างเช่นบางคนนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงาน มันก็เลยทำให้มีการผิดนัดขึ้นมาบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติหรือว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องการงานจนทำให้การใส่ใจกันนะคะน้อยลง นะคะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเยอะ ก็คือรู้สึกว่าแบบเขาไม่รักเราหรือเปล่า หรือว่าแบบเขาแบบเป็นอะไรอะไรประมาณนี้อะค่ะ มันจะเป็นสร้างความสงสัยลังเลให้กับ อีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะ อันนี้ มันเหมือนกับบางคนนะคะ อยู่ในสถานการณ์ของเลือกไม่ถูกอะเหมือนมีหลายๆคนเข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นคนที่แบบโปรไฟล์ดีแทบทั้งหมดเลยนะคะ แต่ก็แบบยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะ ก็จะเป็นสถานการณ์ของคนที่เป็นคนโสดนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็น Friend with Benefit ที่แบบ มันไม่มีความชัดเจนเนาะ แล้วมันก็แบบเหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่า เลือกไม่ได้เลือกไม่ถูก หรือว่าอาจจะมีกรณีปัญหาของการที่แบบเหมือนอาจจะบางคนนะคะ อาจจะวางแผนไปเที่ยวแต่เลือกสถานที่ไม่ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะยังลังเลในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ ก็ยังมีอารมณ์ประมาณนี้อยู่นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปัญหาของความสัมพันธ์ของคุณ มันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ โอเค ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณนะ ตอนนี้มันอยู่ที่ความลังเลนี่แหละ มันอยู่ที่ว่าความลังเลอ่ะ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดมากนะคะ ว่าแบบ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมความสัมพันธ์ถึงไม่มีความชัดเจนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตอนแรกอะคุณอาจจะคุยกันอย่างชัดเจนแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณนะเป็นความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit นะ เราก็อาจจะอยู่ในภายใต้เงื่อนไขอะไรบางอย่างมากมาย แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาใจลงไปเล่น แล้วการที่คุณเอาใจลงไปเล่นเนี่ย มันก็จะทำให้แบบ อยากได้ความชัดเจน เพื่อที่จะไปต่อว่าคุณควรที่จะทำยังไงกับชีวิตของคุณหรือว่าแบบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ควรที่จะเปิดให้คนอื่นเข้ามาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะมันยังมีความลังเลประมาณนี้อยู่ในใจของคุณและอยู่ในใจของเขาเหมือนกันนะคะบางครั้งบางทีนะคะความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ความสัมพันธ์เดี่ยวๆคนเดียวอะมันเหมือนกับว่า เป็นรักเดียวจริงๆที่มันเป็นรักเดียวจริงๆอ่ะมันยังมีปัญหาในเรื่องของ ปัญหาส่วนตัวปัญหาส่วนตัวในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตการเงินการงาน ของทั้งคู่นะคะมันอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วว่าอาจจำเป็นที่จะต้องแบบทิ้งระยะห่างในความสัมพันธ์เพื่อที่จะไปจัดการกับปัญหาของตัวเองหรือว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ด้วยกันมานานเนี่ยมันก็อาจจะแบบเกิดอาการที่แบบใส่ใจน้อยลงนะคะ เพราะว่าจะต้องไปทำงานไง อาจจะต้องไปทำงานแล้วมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ว่างกว่าคิดเยอะนะคะมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะแล้วมันก็ยังมีในเรื่องของการงานที่ไม่เท่ากันอะการงานที่ไม่เท่ากันคือเขาโฟกัสกับงานแต่คุณโฟกัสกับเขาเพราะว่า เขามีงานต้องทำแต่คุณอาจจะแบบไม่มีอะไรต้องทำหรือว่าสลับกันก็ได้นะคะหรือว่าฝ่ายเขาอะไม่มีอะไรต้องทำแต่ฝ่ายคุณอะมันมีอะไรต้องทำมันก็เลยทำให้แบบ มันมีมุมมองที่ค่อนข้างที่จะเป็นการ ลังเลสงสัยแล้วว่าทำไมถึงไม่ทำเหมือนเดิมทำไมนู่นนี่นั่นแต่ในความเป็นจริงอะค่ะคือเขาอาจจำเป็นที่จะต้องไปทำงานนะแล้วการไปทำงานของเขาเขาไม่สามารถที่จะมาดูแลแล้วก็ take care ความรู้สึกของคุณได้เหมือนเดิมหรือว่าเขาอาจจะแบบไม่มีอารมณ์อะไม่มีอารมณ์มานั่งทำอะไรแบบนี้เหมือนเดิมอะเพราะว่า ทำงานมามันก็เหนื่อยแล้วเนาะถ้าคุณเคยทำงานนะคุณจะเข้าใจว่าเวลาคุณทำงานมาเหนื่อยๆคุณบางคนอาจจะไม่อยากพูดกับใครเลยหรือคุณบางคนอะ อาจจะแบบอยากคุยแต่ว่าอยากคุยเฉพาะกับคนที่ตัวเองรักอะแต่ คุณอาจจะลืมไปว่าตัวของเขาอะอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานมาเหนื่อยแล้วไม่อยากคุยก็ได้นะคะแต่ว่าคุณเป็นคนที่ต้องอยากคุยกับคนรักอะ ในเวลาที่แบบเหนื่อยเพราะฉะนั้นแล้วอะมันเป็นความ ไม่เข้ากันของทั้งสองฝั่งอะ ที่แบบที่เราอาจจะต้องทำความเข้าใจกันหรือพูดคุยกันว่า จะให้มันอยู่ที่จุดไหนถ้าเกิดทำงานมาเหนื่อยๆนะอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่คุยได้นะแต่ว่าเราแบบเวลาที่เรามีกันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาให้มันอยู่ในข้อตกลงที่มันคุยกันได้อะค่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะดีขึ้นกว่าตอนนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับแบบ เหมือนความคาดหวังไม่เท่ากันความคิดไม่ตรงกันโฟกัสไม่ตรงกัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นคงในความสัมพันธ์แล้วมันมีความรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่เคลื่อนย้ายตลอดเวลาคือโลเลลังเลตลอดเวลา นะคะ โอเคมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะที่ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะต้องจัดการปัญหาของตัวเองให้เสร็จให้จบก่อนนะคะมันถึงจะมีเวลาแบบโมเมนต์มาตัดสินใจในจุดเนี้ยแต่ในตอนนี้คือคุณควรโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ให้เวลากับตัวเองให้ตัวเองได้พักผ่อนเต็มที่ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ทำงานของตัวเองไปก่อนนะเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะค่ะคุณอาจจะเห็น เป้าหมายชัดเจนขึ้นหรือว่าตัวเขาอาจจะแบบเคลียร์ปัญหาเสร็จแล้วจะกลับมาหาคุณเองนะคะหรือตัวคุณที่มีปัญหาก็เคลียร์ปัญหาของตัวเองให้เสร็จแล้ววันหนึ่งอะค่ะ มันก็จะได้มีเวลาที่มาพูดคุยกันเวลาที่มาแบบมา ใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆอะในรูปแบบของสามีภรรยาก็ได้ นะคะโอเคเนี่ยแหละคือปัญหาของความสัมพันธ์บางครั้งบางทีความคาดหวังที่ไม่ตรงกันไม่เท่ากัน ไม่ผิดหรอกค่ะแต่ละคนน่ะมีแบบบรรทัดฐานในชีวิตที่แตกต่างกันแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณน่ะไปเจอกับคนที่มีความคิดในลักษณะแบบเดียวกันหรือเท่าเทียมกันหรือเปล่าถ้าไม่อ่ะคุณอาจจำเป็นที่จะต้องหาตรงกลางระหว่างตัวคุณกับตัวเขาที่ทั้งคุณและเขาสามารถที่จะเป็นไปได้มันไม่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวนะคะเพราะความรักมันเป็นเรื่องของคนที่ทั้งสองคนมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความอดทนในการอยู่ด้วยกันแต่มันจำเป็นที่จะต้องใช้ความรักความเข้าใจและความเมตตาเคารพให้เกียรติและซื่อสัตย์ ต่อกันและกันน่ะ ในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าตรงนี้มันไม่มีนะคะ ถ้ามันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปอ่ะชีวิตอ่ะมันอาจจะตกอยู่ในภาวะที่เครียดจัด นะคะเพราะไม่สามารถยอมรับในสถานการณ์ที่เป็นจริงได้นะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่1นะคะหรือว่า Four of Mirror Reverse โอเคเนาะบ๊ายบายค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่2นะคะหรือว่า Four of Stone นะคะ แนนขออนุญาตนะคะบอกก่อนนะว่าขอให้คุณนะคะถ้าเกิดยังไม่ได้ฟังต้นคลิปนะคะย้อนกลับไปฟังต้นคลิปนะเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจในเจตนาของการทำคลิปนี้นะคะโอเคแนนขออนุญาตเปิดไพ่นะคะให้กับทุกคนเลยนะแล้วก็ขอให้มีสติแล้วก็วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไพ่ Four of Stone นะคะ Message of Love ของคุณนะคะก็คือ บางครั้งบางทีความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องเก็บมันไว้เป็นความลับก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดเผยออกไปแล้วอ่ะมันอาจจะมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ในจุดไหนก็แล้วแต่นะคะความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์คุณตัดสินใจกันตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณจะไม่เปิดเผยความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่เนื่องจาก ทั้งคู่อะค่ะอาจจะมีคนของกันและกันอยู่แล้วหรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมีคนของกันและกันอยู่แล้วหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะคืออยู่ในสภาวะหรือสถานะที่ไม่สามารถมีความรักได้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะมันอยู่ที่ว่าคุณ ตกลงเงื่อนไขอะไรกันในตอนแรกนะคะแต่พอมาถึงเวลาเนี้ยมันเหมือนกับ พอเริ่มเยอะความรู้สึกมันเริ่มเยอะพอความรู้สึกเริ่มเยอะมันเริ่มอยากเปิดตัวอยากแสดงความรักอยากไปไหนโดยที่แบบ มัน สามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องปกปิดใครอะไม่จำเป็นที่จะต้องปกปิดเป็นความลับอะแต่ว่า ถ้า คนอื่นรู้อะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาก็ได้แล้วมันมีปัญหาตามมาแน่นอนนะคะในกรณีนี้นะความลับอาจจะต้องเป็นความลับตลอดไปเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากเปิดตัวคุณจะต้องเข้าใจว่าผลของการกระทำของคุณมันอาจจะทำร้ายทั้งตัวคุณ แล้วก็ทำร้ายคนอื่น ในอนาคตก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะทำอะไรอ่ะคุณจะต้องยอมรับผลของมันให้ได้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะคะ มันไม่สามารถคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำอะไรอยู่แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่า มันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่า เมื่อถึงเวลา คุณจะต้องรับมันให้ได้ก็เท่านั้นเองนะคะสำหรับความรักที่เป็นความรัก เป็นความลับที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะส่วนความรักอีกกรณีหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งที่ต่างฝ่ายต่างมีกันต่างคบกันแบบลับๆเงียบๆเหมือน puppy love อะเหมือนเด็กน้อยอะไรเงี้ยที่แอบรักแอบชอบนะคะกรณีนี้เนี่ยแอบรักแอบชอบแล้วไม่ได้ไปบอกเขาอะคือความลับบางอย่างนะคะถ้าเราต้องเช็คความสัมพันธ์นี้ดีๆนะว่าเขามีความลับอะไรปกปิดเราอยู่หรือเปล่าเช่นเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเราอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือว่าเราอาจจะมีคนของเราอยู่แล้วนะคะในกรณีนี้นะคะไม่แนะนำนะคะให้ไปสานความสัมพันธ์ นะเพราะว่าปัญหามาส่วนมากอะค่ะคือเหมือนกับแบบคุณชอบแล้วคุณก็ไปสานความสัมพันธ์สานความสัมพันธ์กันเสร็จ แล้วต่างฝ่ายต่างมีคนของกันและกันอยู่แล้วว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคต มันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคุณคนเดียวหรอกถ้ามันเกินเลยไปอ่ะมันอาจจะเป็นปัญหาสำหรับครอบครัวของ ตัวเขาแล้วก็ครอบครัวคุณด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จะทำอะไรอ่ะ เราไม่แนะนำให้เริ่มถ้าคุณไม่เริ่มตั้งแต่แรกอะค่ะมันก็จะไม่มีจุดจบที่ end game หรือว่าเป็นจุดจบที่ต้องนับศพของใครนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันก็ยังมีเหตุและผลในบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่ถ้าคุณเช็คดีแล้วว่าตัวคุณและตัวเขาว่าต่างคนต่างโสดกันทั้งคู่แล้วแบบชอบกันมานานแล้วหรือว่าแบบแอบชอบโดยลักษณะที่แบบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรกันนะคะ เปิดเผยไปเถอะ นะเปิดเผยไปเถอะถ้าเกิดว่ามันนานแล้วอะบางครั้งบางทีสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นแอบรักแอบชอบอะค่ะมันไม่ควรที่จะเกินปีหรือ2ปีเพราะถ้ามันนานกว่านั้นนะคะมันหมายความว่าตัวคุณอะได้เสียเวลาแล้วก็เสียความรู้สึกไปกับการแอบมองแอบรักแอบส่องคนที่เขาไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคุณมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้หรือว่าคนที่เขาแบบ คนที่เขาไม่รู้ว่าคุณรักเขาอะ อย่างน้อยที่สุดอะค่ะถ้าคุณรักอะคุณไปบอกเขาคุณอาจจะได้มีโอกาสที่จะได้แสดงความรักต่อเขาหรือว่าอาจจะแบบถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้โอกาสคุณอย่างน้อยอะคุณจะได้ความชัดเจนในการที่ move on ไปเจอกับคนที่ใช่แล้วก็ คนที่พร้อมที่จะรักคุณในแบบที่คุณเป็นในแบบที่คุณสามารถที่จะแบบ ให้กับคนคนหนึ่งได้อะคุณจะพร้อมรักเขาได้เต็มใจได้ ในแบบที่คนคนนั้นเป็นเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้ามันนานเกินไปอะคุณจำเป็นที่คุณจะต้อง move on ออกไปแล้วหรือว่าคุณอาจจำเป็นที่จะต้องบอกไปแล้วนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพื่อนกันหรือว่ากลัวเสียสัมพันธ์ที่ดีนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะถ้าคุณบอกความรู้สึกของคุณออกไปแล้วอะ เขาจะไม่หายไปไหนจากคุณค่ะ นะคะถ้าเขารู้สึกดีกับคุณในฐานะเพื่อนพี่น้องหรือว่าในฐานะของเขาเรียกว่าแบบ เป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันน่ะ เหมือนกับมีคนมาแอบชอบเราแล้วเราก็แบบโอเคก็ขอบคุณนะที่ชอบแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ แต่เราจะเป็นเพื่อนกันเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็ขอให้อยู่ในสถานะนั้นแล้วคุณเองอ่ะจะได้ไปหาคนจะได้ไปเจอกับคนที่ใช่ของคุณที่พร้อมที่จะอยู่ในสถานะของภรรยาสามีหรือว่าคู่รักของคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะการที่คุณแอบสมิธอยู่แบบเนี้ยมันอาจจะไม่ดีกับตัวคุณนะคะเพราะว่าคุณทั้งแอบเจ็บแอบหึงแอบห่วงแอบห่วงอ่ะมันแบบเราทำแสดงออกไปไม่ได้แล้วคำพูดบางอย่างอะค่ะมันอาจจะไปบั่นทอนจิตใจเขาถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพื่อนกันแล้วคุณหึงอะนะมันจะไปบั่นทอนจิตใจเขาเปล่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะชอบก็บอกว่าชอบรักก็บอกว่ารักว่าคนเราอ่ะชีวิตมันน้อยนะคะมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นวันหนึ่งอ่ะคุณอาจจะไม่รู้ว่า ตัวคุณหรือตัวเขาอาจจะต้องจากกันวันไหนอ่ะ สุดท้ายแล้วอะค่ะอย่างน้อยถ้าคุณบอกไปแล้วเขาไม่รักอะหรือว่าเขาไม่โอเคแล้วเขาอยากจะหายไปจากชีวิตคุณอะนั่นมันหมายความว่ามันดีแล้วค่ะคนที่เขาไม่ได้รักคุณอะได้ออกไปจากชีวิตของคุณเพื่อที่จะมีพื้นที่ให้คุณได้รักคนใหม่ๆอย่างเต็มใจคนใหม่ๆในที่นี้เนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณแล้วเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขได้ไปช่วยชีวิตแล้วคุณก็จำเป็นที่จะต้องทำให้เขามีความสุขไปช่วยชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันอาจจะถึงเวลาที่ ต้องบอกต้องเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะสำหรับคนบางคนนะคะความรักแบบแอบๆที่เป็นแอบแบบ กรณีของการแอบแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ คบกันแอบคบกันพ่อแม่ไม่รู้ไม่คนรอบตัวไม่รู้อะแอบคบกันแบบเงียบๆอะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะด้วยหน้าที่การงานนะคะบางคนอาจจะเป็นด้วยของเวลาหรือบางคนอาจจะเป็นด้วยเรื่องของการยอมรับในครอบครัวนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ คุณอะยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วการที่คุณแอบคบกันไปก่อนหรือแอบดูใจกันไปก่อนเนี่ยเวลาที่คุณเปิดตัวนะคะแล้ว คุณ ยังอยู่ในจุดที่ไม่สามารถที่จะ support ตัวเองได้หรือดูแลตัวเองได้เนี่ยมันจะทำให้คนรอบข้าง anti ความสัมพันธ์ของคุณเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะอาจจำเป็นที่จะต้องเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นความลับก่อนนะคะในเวลาที่คุณพร้อมในเวลาที่เขาพร้อมแล้วค่อยเปิดตัวมันก็ยังไม่สายเพราะว่าบางครั้งบางทีอะค่ะ มันไม่จำเป็นหรอกที่มันจะต้องเปิดตัวในระยะเวลาที่มันแบบ เข้าใจปะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดตัวเวลาคบกันนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวคนที่เขาจะรักกันจริงๆอ่ะ เขาก็จะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะความสัมพันธ์นั้นน่ะมันจะอยู่ในสถานะไหนเขาก็จะให้เกียรติในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะแต่ถ้าบางความสัมพันธ์นะคะที่ต่อให้เปิดตัวไปแล้วอะแต่เขาก็ยังไม่หยุด ที่จะมีคนอื่นหรือว่าไม่หยุดที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ เขาอาจจะมีใครต่อใครอีกหลายๆคนก็ได้อะ แล้วมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นนะเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic หรือแย่ลงไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันไม่ได้อยู่ที่การเปิดตัวหรือการไม่เปิดตัวแต่มันอยู่ที่การเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง รวมไปถึง ความซื่อสัตย์ที่เรามีให้กันนะคะไม่ว่าจะในโซเชียลหรือนอกโซเชียลอ่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบที่เราจะต้องให้คุณค่าแก่กันและกันบางครั้งบางทีอะค่ะคุณบางคนนะจีบคนคนหนึ่งตั้งนานอะคุณโพสต์หัวใจให้เขาคอมเมนต์ให้เขานู่นนี่นั่นนะคะแต่กับคนของคุณอะ คุณนะคุณกลับไม่เคยใส่ใจเลยแค่คอมเมนต์แค่กดไลค์ก็ไม่มีนะคะ มันเหมือนกับมันเห็นความแตกต่างอะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณจะเลือกความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งแล้วอะก็ขอให้คุณให้เกียรติเขาทั้งบนโลกแห่งความจริงแล้วก็บนโลกในโซเชียล บนโลกในโซเชียลนะคะคุณอาจจะตัด ทำเงื่อนไข ตกลงกันก็ได้ว่าโอเคคุณอยากจะให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้เขาอยากจะให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วตรงกลางของมันคืออะไรแล้วมันจะทำยังไงเพราะแต่ละคนนะคะมีความต้องการไม่เหมือนกันบางคนชอบ privacy บางคนชอบแบบ เปิดให้โลกรู้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันก็อยู่ที่ว่าคุณอะจะทำยังไงนะคะบางคนก็ชอบความพอดีความพอดีที่แบบก็โอเคคนอื่นก็รับรู้แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ก็อย่างน้อยที่สุดก็คือแบบระหว่างตัวคุณและตัวเขาการปฏิสัมพันธ์ในโซเชียลอะค่ะก็ถ้าคุณอยากให้เขาทำกับคุณยังไงคุณก็ทำกับเขาแบบนั้นนะคะแล้วก็ให้เกียรติเขาทั้งในโลกแห่งความจริงแล้วก็ในโลกโซเชียลคนบางคนนะคะคือเหมือนกับแบบมีคนของตัวเองอยู่ในโลกของความเป็นจริงอะแล้วก็มีคนอีกคนนึงอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะอันเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าการซื่อสัตย์แล้วนะมันเรียกว่านอกใจแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณมีโลกอีกใบหนึ่งอะไม่ว่าเขาจะอยู่ในชีวิตจริงหรือไม่อยู่ในชีวิตจริงของคุณก็ตามอะคุณจะต้องเข้าใจแล้วว่า มันไม่โอเคสำหรับคนที่เขาแบบ มีคุณแค่คนเดียวแต่ถ้าคุณยอมรับได้ว่าโอเคคุณมีโลกสองใบและยอมรับให้คนของคุณมีโลกสองใบแล้วก็ เป็นด้วยกันแบบนั้นได้อะแล้วคุณตกลงกันได้มันก็โอเคแต่ถ้าบางคนตกลงกันไม่ได้นะคะมันก็อาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนนะมีการจัดการกันยังไงนะคะโอเคค่ะจบแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย